พักแล้วก็เดินต่อจ้ะทุกคนจ้ะ พักแล้วเดินต่อ ยามเย็นไปหากินข้าว กินข้าวยามเย็น เดินไม่ทันลูกสักที ไอ้ลูกก็เดินจ้ำเอาจ้ำเอาเอาไอ้พ่อก็เดินตาม สดชื่นจะไม่ค่อยร้อนแล้ว อันนี้ก็คือยามเย็นแล้ว ยามหกโมงเย็นแล้วทุกคน หากินข้าวกัน เราเห็นร้านหนึ่งเป็นร้านแบบส้มตำอะไรอย่างเงี้ย อยากกินส้มตำเพราะว่าเรายังไม่ได้กินส้มตำเลยอะทุกคน พักร้อน <laughs> เซเว่นก็มีนะทุกคน ทุกที่เลยค่ะเซเว่นไม่ได้เลยทุกคน อุ๊ รถ เราจะไปกิน ร้านนี้ร้านชลิตา เราไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่มีพวกส้มตรงส้มตำ เที่ยวเกาะล้านกันจ้าทุกคนอยากจะบอกว่า เอ่อคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนก็คือคลิปที่แล้วคือการเดินทางแล้วก็ดูที่พักแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลส่วนคลิปนี้ก็คือมื้อค่ำเนาะทุกคน มื้อค่ำของเราก็เป็นร้านอาหารเนาะก็สั่งตามที่เห็นเลยจ้ะเต็มโต๊ะจ้ะทุกคนจ้ะกินกันอยู่สี่คนอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องจ้ะเราพักอยู่ที่เอ่อ หน้าหน้าบ้านนะทุกคนหน้าบ้านนี่หมายถึงว่าเอ่อตรงเอ่อใกล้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 กับท่าเรือนะแล้วทีนี้เอ่อคลิปที่แล้วนะพาขึ้นเขาไปที่เอ่อไอหาดตาแหวน คือนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วที่พักอาศัยตรงนั้นก็คงจะเต็มเหมือนกันแหละจ้ะทุกคนจ๋าก็เราเราไม่ได้พักแถวนั้นนะทุกคนแต่ว่าไปเล่นน้ำทะเลมาเนาะทุกคนก็คือแบบว่าน้ำใส ทรายขาวมากแต่ด้วยแบบว่าเราต้องเดินไกลไปนิดนึงในการนะไปเล่นน้ำทะเลเนาะก็คือแบบ อ่า ก็ก็คุ้มอ่ะจ้ะก็คุ้มอ่ะเนาะไปหาดตะแวนมาเนาะทุกคนวันนี้เนาะแล้วทีนี้ก็มื้อค่ำจ้ะตามสะดวกเลยใครจะกินอะไรก็สั่งเอาจ้ะก็มีเอ่อ เราสั่งเป็นข้าวข้าวคลุกกะปิเนาะอยากกินเนาะไม่ไม่ได้กินนานมากข้าวคลุกกะปิร้านนี้ก็ถือว่าอาหารอร่อยใช้ได้เลยนะทุกคนโชคดีหน่อยหนุ่มๆกินแบบกินได้หมดทุกอย่างที่แบบว่าแม่ทำให้กินที่เอ่อที่สวีเดนเนาะทุกคนกลับมาเมืองไทยงวดนี้แม่เองแม่รู้สึก happy มากเพราะว่าหนุ่มๆอยากกินอะไรก็คือสั่งเลยเป็นอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่เราจะกินอาหารฝรั่งคลิปที่แล้วนี่พาลูกไปกินแบบ เป็นมื้อเที่ยงนะจ๊ะเป็นมื้อเที่ยงเพราะเราไปถึงก็มื้อเที่ยงพอดีเนาะเราก็เลยกินไอ้แพนเค้กแล้วก็กิน เอ่อ วัฟเฟิลแล้วก็เป็นเครื่องดื่มแบบเป็นปั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบมื้อเที่ยงแบบอาหารฝรั่งนิดนึงอะเนาะแต่พอมื้อค่ำเราก็จัดหนักนิดนึงอาหารเช้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะไม่บางทีอะได้ อ่าคือคลิปที่แล้วนะมันเป็นก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บนี่กินอยู่ที่พัทยานะทุกคนไม่ได้ไปกินอยู่ที่เกาะล้านนะเพราะว่า เรากินก่อนก่อนไปไงทุกคนเรากินก่อนไปเนาะเราก็ได้แบบมื้อเช้าไม่ไม่ไม่ได้หนักมากจากก็แค่นั้นแหละนะคนละชามอิ่มไม่อิ่มก็แค่ให้มันอุ่นท้องอ่ะทุกคนเออเราไปเน้นมื้อค่ำกันเนาะแล้วก็เดินเดินเดินเราชอบเดินเนาะจนน้องน้องเออน้องที่บริการที่เอ่อรีสอร์ทเขาบอกว่าพี่เอารถไหมบอกเออเดินย่อยก็ดีเหมือนกันจริงๆก็ ใช้บริการรถเขาเหมือนกันนั่นแหละหมายถึงว่าเราไปหาดตาแหวนเราก็แบบมีเขาก็บริการมันก็จะเสียตังค์นั่นแหละเนาะเสียตังค์อ่าไปกลับสี่ร้อยมันก็ไกลอยู่นะทุกคนเออนั่นแหละแล้วก็มีจุดชมวิวที่สวยมากเราก็ไปยืนตากแดดอยู่นั่นนะนะเออน้องที่ทำงานที่รีสอร์ทเขาบอกพี่ถ้าแบบว่าชอบแบบความสงบไปหาดนั้นหาดนี้สิแบบสงบนิดนึงเออเราก็แบบว่าอยากไปเหมือนกันนะแต่ด้วยเราก็ไม่ได้ไปพักนานจนจะแบบว่าครบทุกหาดอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาบอกว่ามีบริการแบบว่าขับรถแบบ เอ่อเที่ยวเกาะนะเที่ยวเกาะแบบ หมดทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าหมดทุกจุดคืออะไรแหละเนาะก็ประมาณพันห้าร้อยเนาะเราก็บอกเออเราก็อยากไปเนาะแต่ว่าอืมไม่ไม่เป็นไรเรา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  happy ตรงที่อยู่อยู่ตรงนั้นน่ะเดินอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคนแล้วเราไปวันธรรมดาเนาะหมายถึงว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช่วันศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า เอ่อถึงจะมีคนมากแต่คงไม่มากที่สุดที่จะแบบว่าหลั่งไหลกันไปเที่ยวช่วงหยุดอะไรช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนถ้าถามว่าเอ่อราคาอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแพงไหมสำหรับเรานะก็เหมือนเหมือนที่อยู่อยู่เขตพัทยานั่นแหละทุกคนเกาะก็ ก็ เราถือว่าราคาก็ปกติดีนะก็ไม่ถึงกับแพงไม่ถึงกับถูกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณกันแหละ ช่วงนี้ถือว่ามาใช้เงินที่เก็บนะทุกคนเดี๋ยวกลับไปไถนาหาใหม่จ้ะทุกคนจ๋าก็แบบว่าสามปีเรามาครั้งหนึ่งเนาะการเก็บเงินตั้งแต่ปีที่แรกปีแรกจนปีที่สามเนี่ยมันก็คงแบบว่า เอ่อมาอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงเราใช้จริงๆนะเราใช้ตังค์เยอะมากในการไม่ใช่อะไรนะทุกคนในการกินทุกคนจ๋าคือ เอ่อตอนนี้ดีใจมากคือเราไม่ได้ทำกับข้าวแล้วเรารู้สึกว่าเราเรา happy มากเพราะว่าการทำกับข้าว ทำทุกวันทุกวันมันน่าเบื่อไงทุกคนพอเดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องได้ทำทุกวันทุกวันเลยจ้ะตอนนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมผู้ชมทั้งหลาย <laughs> ขอขออนุญาตอย่าเพิ่งติอย่าเพิ่งเตียนนะทุกคนก็คือ happy มากในการกินแล้วก็แบบว่าในการที่เราไม่ได้ทำกับข้าวเองนะก็คืออยากกินฝีมือคนอื่นมาแบบสามปีเต็มๆที่เราไม่ได้กลับกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากกินฝีมือคนอื่นบ้างอ่ะเออเดี๋ยวกลับไปอีกสองสามปีนู่นแหละแล้วก็จะเป็นฝีมือตัวเอ่อฝีมือตัวเองอ่ะทุกคนจ๋าขอ enjoy สักนิดหนึ่งทุกคนเราจองห้องพัก The เค เอ็น เกาะล้านเนาะทุกคนก็เป็นรีสอร์ทอ่ะเนาะเราจองห้องพักผ่านเอ่อ booking dot com อ่ะเนาะก็รู้สึกว่าเอ่อถูกนะทุกคนก็คือสองห้องใช่ไหมสองห้องเนี่ยเอ่อจ่ายแค่ ต่อวันนะนะจ่ายแค่พันกับสี่ร้อยนิดๆเองบาทนะทุกคนบาทเออถือว่าถูกอยู่แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะก็คือรวมอาหารเช้าด้วยจ้ะนั่นแหละก็ก็ถือว่าโอเคในราคานี้นะเห็นป้าป้าเป็นคนจองอ่ะแล้วทีนี้ก็สองห้องเนาะทุกคนก็แล้วแล้วก็ต่อต่อวันอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณพันพันสี่กว่าๆนะก็ถือว่าโอเคนะแล้วห้องอ่ะน่ารักมากแล้วแต่ว่าก็ถามว่ามันเก่าไหมมันก็เก่านั่นแหละแต่ว่าด้วยด้วยที่แบบว่าเอ่อน้องๆที่ทำงานเอ่อพี่ๆที่ทำงานตรงนั้นน่ะคือเขาสะอาดอยู่เออใช้ได้เลยนะนั่นแหละเราก็แบบว่าเราก็โอเคนะเราไม่ใช่คนเรื่องมากอะเนาะเราไม่ไม่ได้แบบว่าไปนั่งจู้จี้จุกจิกอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบใช้ได้เลยนะทุกคนห้องอะเออถ้าใครอยากจะไปพักอะนะก็ลองดูจ้ะชอบใครชอบมันนะส่วนส่วนเราไม่ได้มีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเรา เรามาเที่ยวเรามาอะไรเราไม่ได้ค่อยใส่ใจว่าเออมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ในห้องไงเราไปอย่างเดียวอะทุกคนเออแต่ก็ให้มันสมราคาห้องแล้วก็ราคาที่แบบเราจ่ายด้วยอะไรเออเราเออเราจ่ายกับราคาเอ่อที่ดูในห้องมันต้องสมส่วนกันอะเนาะเราถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะเราไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิกอะเนาะ ทางเอ่อทางที่เราเอ่อเป็นร้านอาหารที่เรากินเนี่ยแล้วก็เป็นทางเดินไปร้านเอ่อไปรีสอร์ทแล้วเนี่ย ข้างทางมันจะมีแบบเป็นวัดด้วยนะทุกคนใครที่ไปเกาะล้านก็แบบว่าจะรู้เนาะส่วนเราก็บอกได้ตามที่เรา ได้เห็นมาเนาะเพราะว่า ตรงนั้นจะมีวัดแล้วก็จะมีเป็นตลาด <laughs> ตลาดเย็นนะทุกคนเออกับพวกขายพวกกับคงกับข้าวเดี๋ยวเราว่าเรากินเสร็จเนี่ยเราจะไปเดินตลาดนิดนึงแล้วก็เดินกลับห้องแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนเนาะหมดเวลาไปหนึ่งวันในการเดินทางแบบทั้งเดินทั้งขึ้นเรือทั้งนั่งรถ <laughs> ทั้งเล่นน้ำทั้งทุกอย่างนะทุกคนก็คือได้หมดจบทีเดียววันเดียวเนาะก็เวลาวิ่งเร็วมากจ้ะเดี๋ยวก็ กินเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นคลิปสั้นๆในการเอ่อเที่ยวเกาะล้านเนาะพามาดูว่าเออนี่แหละเรากิน <laughs> นั่นละหมดจ้าทุกคนจ๋าบาย